You have defeated You have Ultimate.
Let me
Onslaught. Forward. Double kill. Your team has destroyed. Your team has destroyed.
ก็สวัสดีนะครับ วันนี้ก็กลับมากับ Violet นะ เป็น Violet ฟาร์มป่านะครับ ก็สาเหตุที่ผมเอา Violet มาฟาร์มป่านะ มีเหตุผลเดียวเลยครับ คือไม่รู้จะเล่นอะไร
It's all skill.
เคยเคยเคยเป็นมั้ยไหมครับ คือแบบเบื่อ อารมณ์แบบเบื่อ คือด้วยความที่เป็น ไอ ดี ไอ ดี รองนะ ทำให้ฮีโร่แบบเลือกก็ไม่ได้เยอะนะ ยิ่งฮีโร่ assassin ฟาร์มป่า มันก็ไม่ได้เยอะนะครับ
Ally has been defeated.
แล้วผมเบื่อ ผมไม่รู้จะเอาอะไรมาฟาร์ม คือ ไอ ดี เนี้ยมันมีแต่ มีแต่ด้วง มีแต่คิวเลน แค่นี้ครับ assassin นะ มีแค่นี้จริงๆนะครับ ด้วงกับคิวเลนเนี่ย
It's all skill.
ทำให้ผมต้องแบบเอาพวกฟาร์ม แต่เป็นข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะครับ ตัวน้อยนะทำให้ผมแบบฟาร์มเป็นทุกตัวนะ อย่างล่าสุดในคลิปของ Charter T Channel นะครับ ผมก็เอา
Acquiring target.
ในส่วนของเวเลสมาฟาร์มนะ ซึ่งมันก็มีคนเอามาฟาร์มอยู่แล้วนะครับ มันก็
An enemy has been defeated.
ผมก็แค่เอามาแบบลองดูนะ อย่างเด็กต้าผมก็เคยเอามาฟาร์มแล้ว อย่างอะไรอะวันเดอร์ผมก็เอามาฟาร์มแล้ว คือด้วยความที่มี ไอ ดี แบบเนี้ย มันทำให้ผมแบบเล่นฟาร์ม ฟาร์มเป็นเกือบทุกตัวนะ ตีตีแป๊บไวโอเลตอะเวลาเราฟาร์มป่า โอ้ยโอเค คือมันยิ่งแรงนะครับ มันยิ่งเกิด มันยิ่งแรงนะ ยิงทีนี่โอ้โห หน้าสั่นอะผมบอกเลย
Skill.
เรียบร้อย เอาเอาแตกสิแตก แตกสิ ตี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  แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ผมมองว่าฮีโร่เกมนี้ผมว่าค่อนข้างที่จะดีนะ โอ้ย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  ผมว่าฮีโร่เกมนี้ผมสามารถเล่นในส่วนของ Violet ฟาร์มป่าได้นะครับ ผมก็เลยเลือก Violet ฟาร์มป่ามานะ ก็สำหรับ skill ก็คงไม่ต้องอธิบายกันแล้วมั้งครับว่ามัน มี อะไรบ้างนะ ตัวนี้แทบจะเรียกว่าเป็น ฮีโร่ตัวแรกๆที่ หลายๆคน หัดเล่นกันนะครับ คือโดยส่วนตัวแล้วผมว่าตัว Violet อะ ผมมองยังไงอะมันก็เป็น carry ที่ไม่มีวันตก meta นะ คือผมว่ามันเป็นแบบ เรียกอะไรอะเรียกว่าเป็น base เรียกว่าเป็นมาตรฐานที่ carry ควรจะมีแล้วกัน มี skill หนี มี damage มี slow ผมว่ามันมีทุกอย่างอะที่มันครบเครื่องที่เป็น carry นะ ซึ่งบางตัวอาจจะมี damage บางตัวอาจจะแบบ damage อาจจะน้อยหรือว่า late game อาจจะแบบไม่ได้อะไรมาก บางตัวก็แบบขาตายอะไรแบบนี้ใช่ไหมครับ เอามาไม่ทันนะ ซึ่งตัวนี้ผมว่ามันแบบครบนะ ครบในของคำว่า carry นะ ตัวหนึ่งเลยนะ ทีมผมเล่นดีด้วยนะครับ เกมนี้ผม ก็เลยเล่นง่ายนะ ก็สำหรับ carry ฟาร์มป่า โดยส่วนตัวแล้วอ่ะ เดี๋ยวผมดูจังหวะนี้กัน ตี ตีแต่สอง ตีเรียบร้อย โดยส่วนตัวแล้วผมไม่ค่อยจะแนะนำให้เล่น carry ฟาร์มป่านะครับ แต่ถ้าใครกดมากับทีมหรือว่าใครมั่นใจก็สามารถเล่นได้นะ คือ ด้วยความที่เป็น carry ฟาร์มป่าครับ มันจะทำให้แบบการเดินเกมหรือว่าอะไรมันอาจจะทำให้แบบมันอาจจะส่งผลให้ทีมเล่นยากนะ ซึ่งอาจจะต้องใช้ skill play ของเพื่อนร่วมทีมเป็นอย่างมากนะครับ หรือว่าอาจจะแบบ เขาอาจจะเดินเกมผิดพลาดหรือว่าเพื่อนร่วมทีมเราดีอยู่แล้วนะ ซึ่งปัญหาเนี้ยมันจะ แก้ไขได้ง่ายๆ โดยการที่เรา call กันหรือว่าเรา กดมากับเพื่อนนะครับ ที่รู้ใจนะ ทำให้การแบบใช้ carry ฟาร์มป่าก็จุดอ่อนในตรงนี้มันจะหายไปนะ แล้วก็ carry ฟาร์มป่านะครับ คืออย่างหนึ่งเลยนะ
Your team has destroyed a tower.
ผมขอบอกไว้ก่อนนะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวดู มาสิ มาสิ ดูที่แตกไว้ แตกไว้ โอ้กดใส่ โอ้โหไปก่อนไปก่อน โอ้ตี ตีแตกตี ก็อย่างหนึ่งเลยนะครับ ที่ผมจะบอกนะคือ carry ฟาร์มป่านะ ไม่ได้รับประกันว่าในช่วง late game เราจะเป็นฝ่ายชนะนะ ถึงเราจะมี carry สองตัว แต่มันไม่ได้รับประกันว่าในช่วง late game เนี่ย เราจะชนะเขานะ แต่สิ่งหนึ่งที่มันรับประกันคือ carry เวลาเรามี carry สองตัวในทีมนะ สิ่งหนึ่งที่เห็นผลได้ชัดเลยคือ ช่วง late game เรามี damage อันนี้คือเหตุผลนะครับ แต่มันไม่ได้รับประกันว่า เราจะชนะนะ คือถ้าเราแบบเรา late จริงแต่เพื่อนร่วมทีมแบบอาจจะ เดินไปห้าวหรือว่าอะไรก็ตามนะครับมันก็มีโอกาสแพ้นะ เพราะฉะนั้นก็ การกดมากับเพื่อนแล้วก็การ call ทีมเป็นสิ่งสำคัญมากนะครับ แล้วก็ผมก็มีอีกหนึ่งเรื่องที่จะแจ้งนะครับ คือ อย่างที่ทราบนะครับว่าช่องนี้ผมจะทำในเรื่องในรูปแบบของ gameplay นะ แต่ในรูปแบบการแบบอย่างอื่นอะ everything ต่างๆอะผมก็จะไปทำใน Chapter T Channel นะครับ ช่องนี้นะ ก็ผมตอนนี้ผมคิดคอนเทนต์ไว้แล้วเกี่ยวกับ อาร์ โอ วี นี่แหละ เกี่ยวกับ Toxic นะ เดี๋ยวผมก็จะทำคลิปแล้วก็อัพในช่องนั้นนะ ส่วน gameplay ก็ยังอยู่ช่องนี้เหมือนเดิมนะครับ เราได้คองไปนะครับ จังหวะนี้นะ สถานการณ์ของเราค่อนข้างที่จะได้เปรียบเป็นอย่างมากเลยนะครับ คือ ผมอะ เวลาผมกิ้งทีนี่คือแรงมากนะครับ ดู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 ดิดูดิ จะแตกแล้วนะโลมอะ ทาร่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่ หนามากนะ แล้วก็คลิปที่ผมอัดในวันนี้ เออผมผมว่าอาจจะอัพใน ในช่วงของจบซีซั่นนี้ไปแล้วนะครับ เพราะว่าผมเดานะ เพราะว่าตอนนี้มันเหลือไม่กี่วันแล้วมันจะจบซีซั่นแล้วใช่ไหมครับ แล้วทีนี้ผม ดองคลิปไว้ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นคลิปนี้อาจจะลงในช่วงที่ ซีซั่นยี่สิบนะ ไม่ใช่ซีซั่นสิบเก้าแล้วนะ สำหรับ rank ก็ประมาณคอนต้นๆนะครับ ตี จังหวะที่เราใช้ skill หนึ่งกิ้งไปนี่เราควรจะ ระวังเป็นพิเศษนะครับ ด้วยที่เรา ฟาร์มด้วยส่วนหนึ่งแล้วก็ อีกฝ่ายเขาก็รอเราใช้ skill นะครับ เรียบร้อยไหมเรียบร้อย คือเป็นผมอะเวลาผมเล่น Assassin นะ ผมจะดู carry ดู mage หรือดูตัวสำคัญสำคัญ ว่าเขาจ่าย skill ไปยังถึงผมจะเข้านะ จังหวะนี้มาดิมาดิแก๊กดูดแก๊กดูด ตี ตี carry แตกหนึ่งตี ตีทาร่าแตกไว้ทาร่าแตก ลิปโป้เหรอลิปโป้เหรอลิปโป้เหรอ เขาแตกสี่นะครับ ผมว่าน่าจะจบได้นะสำหรับเกมนี้นะ เกมประมาณเก้านาทีกว่าเอง คลิปนี้ผมอาจจะไม่ตัดเยอะนะ มาครับ ลอริออน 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 เรียบร้อย คือผมแค่กิ้ง skill หนึ่งเนี่ยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของเลือดของลอริออนแล้วนะ ตีตีแรงมากนะครับไวโอเนี่ย ตีตีก็ จบไปนะครับสำหรับเกมนี้นะ ผมว่าผมก็ เอ็ม วี พี อ่ะ ผมว่าน่าจะ เอ็ม วี พี แน่นอนแหละเกมนี้เนาะ
Watch where you're pointing that.
วันนี้ก็ประมาณเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ